ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน วันนี้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Blood Strike กับผมเอง เพราะว่าวันนี้ ไม่มีอะไรทำก็เลยมานั่งอัดคลิป นะครับโอ้เพื่อนไม่เล่นโอ มาครับเริ่มเกมครับ map ที่เราวันนี้ก็คือ map Hotspot นะครับ เริ่มเกมเลย คลิปนี้ผมอาจจะไม่ได้พูดเยอะขนาดนั้นเลยเสียงผมก็ค่อนข้างที่จะเบาเลยแหละ มาครับ โอ้โดนแย่งตัว มาครับผมจะมาเล่น snipe โชว์กัน Holy shit นั่นมาอะไรวะน่ะ เพื่อนมึงจะเล่นจริงเหรอ มาครับ snipe ป้องโดนหัว
Enemy here.
ทำไมไม่ตายวะ โอ้เปิดมาตัวเลขก็น็อกเลย ปืนพกเนี่ยแหละครับสุดที่สุดของที่สุดของที่สุด นะครับยิง เรียบร้อย โดนลัด ผมโดนยิงครับตอนนี้โล่หายมาเลย โอ้ <coughs> มาครับ โดนปืนพกเล่นนะ
Enemies close by.
ไหนนี่มันจะเล่นระยะไกลเท่านั้น โดนตุ๋ย เฮ้ยมีคนเล่นสไนด์ผมเห็น เหมือนว่าผมจะเห็นนะ นั่นไง โป้งโอ้มันตายก่อน โอ้ ผมบอกเลยผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าผมเนี่ยโคตรมือใหม่ เพราะฉะนั้นแล้วผมจะตายบ่อยก็ไม่แปลก ยิงว่างเลยโอ้ ครับ โอ้
We're under attack.
ไม่ skill ยังใช้ไม่ได้ ลุกขึ้นมาเก็บกระสุน มองหาตัวที่มันเป็นอีฮัน ยิงเป้า นั่นไงผมเจอแล้ว โอ้โอ้โอ้ว้าว โอ้ว้าว โอ้ว้าวแล้วโอ้ว้าวโดนโดนโดนเรียบร้อยตายหนึ่ง ตูด ยิงกระสุนก่อน เดี๋ยวไม่มียิงในนัดต่อไป อู้ยิงไม่ได้มาปืนพกเลย ถึงที่สุดของที่สุด ไม่ มา โดดขึ้นคอนเทนเนอร์ กลางหัวหรอก ขยับเข้ามาอีกสิ มันไม่มาวะ
Enemy
เรียบร้อยเพื่อนยิงไป โอ้อู้ กล่องเสียงจะระเบิดแล้ว
We're under
ยิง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 
Wipe them out like sewer rats.
ไม่ได้การแล้วทุกคน เปลี่ยนปืนละ มาเลย ปืนที่ โคตรแรง แต่ผมเล่นไม่ค่อยเก่งเลย นั่นก็คือ Origin นั่นเอง ปืนอะไรไม่รู้ที่ Origin โอเค โดดเข้าไป โดดเข้าป้องป้องป้อง ยิงหนึ่งนัดโล่แทบแตก อะไรอะไรวะน่ะแตกหนึ่ง คิวฟรีครับน้องๆ นี่ก็ นี่ปืนโคตรเทพ เรียบร้อยเพื่อนโดนยิงตาย แล้วฝั่งโน้นมันก็บุกยึดพื้นที่ มา ผมไม่ยอมผมไม่ยอม
Wipe them out like sewer rats.
โอ้ skill 60% เพื่อน รอก่อน ยิงเอาฉีกกันคน
We're under attack.
โอ้ โดนตุ๋ย สกอร์คือสูสีมาก ทุกคน เฮ้ย เพื่อนหรือเปล่า Enemy hit. ยึด เลย เฮ้ย
Wipe them out like sewer rats.
ผมว่าแล้วมันไม่ยิงเพื่อน มันย้ายที่หรือเปล่า โอเคมันย้ายที่แล้วทุกคนป้องป้องเรียบร้อย
Reloading.
เรียบแจกบัฟ โอ้ไม่ทันได้ยิงเลย ผมต้องได้มากกว่า10 คิวสิ ไม่เอางี้ทุกคน ผมโดนตุยผมโดนตุย เรียบร้อยแล้วครับ โอ้โห เรียบร้อยไป สามารถขว้างแก๊สพิษได้แล้ว ถึงเวลาเปลี่ยนปืน ปืนที่เพื่อนผมบอกว่ามันโคตรแรง อากะ AK นั่นแหละ มายืนบนนี้ จะได้เห็นได้ ทั่วถึง ก็ไอ้ยึด ป้อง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  ไม่ตายเฮ้ยไม่ตาย
Reloading.
เอาเพื่อนรัด ไม่รัดสิเราเรียกว่าการช่วยเหลือ ผมก็ทำอะไรไม่ค่อยได้
Enemy there.
ไปกลับไปยึดพื้นที่ต่อ โอ้ยได้หนึ่งคิว ได้หนึ่งคิว นี่มันฐานศัตรูเฮ้ย ทำไมไม่เกิดฐานแล้วบ้าง ก็ตอบว่าเมื่อกี้กูทำอะไรไป เรียบร้อยครับ มีกระสุนฟรีๆ เดี๋ยว อู้ตายแล้ว โอ้แรงเลย อากามันคุมยากจังวะหรือว่าผมเล่นกาก ไม่รู้แล้วครับเปิดเรียบร้อยหนึ่ง สองเรียบร้อยแตกหนึ่ง
Reloading.
เจอระเบิด อู้
Grenade!
เออ ได้หนึ่งคิว เรียบร้อย ขันยาที่แล้ว เหลืออีก1 นาที ผมยึดเลย ผมยึดผมยึดแล้วผมยึด แล้วผมยึดแล้วผมยึดโอ้ โอ้เพื่อน เพื่อนผมหายทำไมเขาไม่ยึดฐานกัน ยึดฐานสิเพื่อน ยึดฐาน ต้องยิงตอบโต้ แตกเรียบร้อย แตกจริงๆ ตายเลยอ่ะ ผมต้องอยู่ที่สูงเข้าไว้เพราะว่าผมเป็น ไทเกอร์ ไม่อยากอยู่เลยที่สูงอ่ะ โอเคเลือดหรือเลือดละ <coughs> ไม่กล่องเสียงข้าพเจ้ากำลังจะเลือนหาย ไม่โดน เฮ้ยมีคนหายด้วยไหม เด็กชายอะไรไม่รู้ แล้วก็เปิดเข้าหัวจังๆหัวดิเฮ้ย เรียบร้อยครับโดนหลอย ทำไมมันมีแต่คนเข้าหลังวะหรือว่า ไม่น่าใช่ ยิงแม่ง ยึดพื้นที่ แล้วก็โดนตุ๋ย เรียบร้อยอันนี้เข้าจ่อๆเลย เราใกล้จะชนะแล้วทุกคนยื้อเข้าไว้ ฮึดเข้าไว้ฮึดเข้าไว้
Reloading.
เราต้องฮึดเข้าไว้ เพื่อน ขอโทษ เดี๋ยวเราจะออกไป ไม่เราจะไม่บวกเราจะไม่บวกเรียบร้อยยูโดนบล็อก ยูโดนบล็อกความสามารถของตัวอะไรกัน
Enemy there.
ตัวฟรีครับ ไอ้นี่ตึง
Wiped out. Pathetic.
โอ้ ยิงกันมันจัด เฮ้ย ขุน เรียบร้อยเสร็จโจร โอ้เรียบร้อยเพื่อนขอบใจมาก เต็มหัว ตายจะตายจะตาย ตายจะตาย โอ้ โอ้ หลังเข้าทุกคน อู้เพียบเลยอู้ อู้กระสุนหมดกระสุนหมด ปืนก็ อู้ เรียบร้อย โดนลัด
Reload.
เปลี่ยนกระสุนเปลี่ยนกระสุน ตัวเข้าไป ยิงไม่โดนยิงไม่โดนเลย double kill ชนะครับผม เอาโดดไม่ได้ สวัสดีเพื่อน โอ้โหสกอร์คือโคตรเสียวอะ ไล่บี้กันแบบสุดๆเลยอะ เรียบร้อยครับ แล้วเพื่อนก็ MVP ไป ผมได้ เฮ้ย อย่างน้อยก็ไม่ท้ายตารางครับ ได้ 24 คิว ได้ 5,980 แต้มนะ ผมกดไลค์0เรียบร้อยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเกมนี้ อย่างเกม Blood Strike ถ้าคนชอบ ก็อย่าลืมกด1มาเผื่อผมจะทำเพิ่ม แต่ถ้าคุณไม่ชอบ ก็ กดเลข 29884326 อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับ บาย